มาดูยอดดิ โอ้โห ประเทศอ่ะ ตัวใน ညဘခါနေနေတော့ညရညရလိုက်
วางไว้ก่อน พี่มิวขอถ่ายรูปก่อน
有钱人打的。
นะ เอาไปวาง วางเรียงดีๆ คู่มือมีไหม โอเค แกะอันนี้ เอาห่วงกับน็อตคู่มือออกมา แกะดีๆนะ ไม่ให้ถุงขาดนะ น็อตด้วย ห่วงด้วย ห่วงก็ต้องเอาออกอยู่ดี เอาวางไว้ โอเค อันนี้ก็จะได้ ห่วง ที่ห้าวัดห่วงให้พี่มิ้วหน่อย เท่าไหร่
48
48 cm นะ โอเค เอาห่วงออก วัด
8.5ใช่8.5
8.5ขึ้นออกแล้วก็มานี่ อันนี้ แป๊บหนึ่ง อันนี้ท่าไหนก็ไม่รู้ มีตรงนี้ ตรงนี้ แป๊บหนึ่ง เอาที่ห้าหมุนอีก อีกอีก อีกอีก มองไม่เห็นเลย โอเค วัด
แล้วก็
109
จุดห้า
109.5อ่ะ อันใหญ่มา
โอ้
พี่มิวใช้ออกอ่ะใช่ได้ ได้
ห้า
5โอเค วัด
109.5
109.5
อ่าฮะ
เหมือนกันโอเค
นี่นะ นี่ก็ห้า
5โอเคเท่ากัน อยู่วัดอย่างนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ เท่าไหร่
103.5
103.5
อ่าฮะ
โอเค อันเล็ก ได้
12.8
12.8โอเค อันเล็กมา
56
56อยู่ตรงวัดที่พื้น
68
68อันอื่นเท่ากันไหม
เท่ากัน
โอเค อันนี้ไม่เท่าเหรอ โอ้ อันนี้บิดมา
นี่ก็น้อย ได้
วัด
74
74 74สองอันอันนี้มาวางให้พี่มิวหน่อย อันนั้นมาวางให้พี่มิวหน่อยพี่มิวถ่ายชัดๆหน่อย อันนี้จับมันให้พี่มิวหน่อย อ๋อนี่มันต้องคว่ำ ใช่ โอเค เอาออก เดี๋ยวพี่มิวขอถ่ายก่อน
ไม่
เอาวาง
เอ้ยแบบเหรอ
พลิก
ก็แล้วนะ
โอเค
วัด
เอาวัด
89 90
90
58 59
50 59อันนี้เราแป๊บนึง พลิก วัด
71
71
110
110หมดยัง โอเคแกะน็อต แกะเลย เรียง นี้ทำไมมันให้น้อยจัง อันนี้เรียงแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องเรียงอย่างนี้ อันนี้ต้องเรียงอย่างนี้ เวอร์เนีย ประแจ ประแจมี 2 อัน มีเบอร์ 14 กับ 12 แล้วก็อันนี้เบอร์ 13 กับ 14 แล้วก็ จุก อันนี้น่าจะ 0.7 cm น็อตตัวยาว น็อตตัวยาวมีแหวนใหญ่แหวนเล็ก น็อตตัวเมียขนาดไซส์ น็อตรองลงมา อ๋อ อันนี้ ยาวกี่เซน ตลับเมตรเท่าไหร่อ๋อ อยู่นี่โทษที อันนี้ยาวประมาณ 12 เซน ส่วนน็อตตัวนี้ 7 เซน มีน็อตตัวเมีย ขนาด 7 มิล น็อตตัวเล็ก ยาว 4 เซน แหวนสองอัน 2.5 2.6 เซน 0.7 มิล อันนี้ได้สองตัว ตัวสุดท้ายแหวนสองอัน 2 เซน 7 แต่ว่าหัวไม่เหมือนกันนะ หรือว่าเท่ากัน โอเค แล้วก็อันนี้ 7.3 7.3 เท่ากัน
Ai ma le wa ti mo ti le ma le.